สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Vios 1.5E ปี 2008 นะฮะ ปรับราคาเงียบนัก ปรับ 169,000 บาท โอ้โห ถูกมากเลยอ่ะ 169,000 บาท 6 ปีลูกค้าผ่อน 3,200 3,200 นะ เมื่อเช้าลูกค้าออกรถไททันผ่อน 2,900 แพงกว่า 2,900 แพงกว่าไททัน 300 บาท ตายแล้ว ตื่นกันหรือยัง ตื่นกันยังเนี่ย มีล้อให้นะครับ มีล้อให้นะครับ มีล้อเก๋ๆให้นะครับ ล้อขอบอะไรเนี่ย แป๊บนะคิดนานจังขอบ 15 ครับ 19555 15 55 เนี่ยนุ่ม ยางนุ่ม เลือกใช้เลยขอบ 15 เต้า 55 เนี่ย 50 แข็งนะ มาดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ 1.5 นะฮะ VVTi นะครับ นิ่งกริปสายพาน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เรารับประกันสินค้า 30 วันนะครับ มาดูกันว่าหน้ามีโดนไหม ไม่โดนครับ ถ้าโดนนี่มาโดนหน้าผมได้เลย ไม่มีโดนครับ นะครับ ไม่มีโดน ถ้าโดนนี่มาเลย มาเลย มาโดนหน้ากันเลย นะฮะ เดิมมาก น็อตนี่ไม่ขยับ น็อตนี่ไม่ขยับ เพราะว่าผมสั่งไม่ให้ขยับ มันก็ไม่ขยับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ เดิมมาก เบ้าโช้คเดิมมาก 1.5E เป็นยาไอ้ Vios 1.5E นะครับ ทะเบียนเดี๋ยวย้ายเข้ากทมให้นะครับ บอกน้องไปแล้ว เดี๋ยวน้องย้ายให้ 3,200 บาท 169,000 บาท เมื่อเช้าใครดูคลิป TikTok นะฮะ ติดตามดูได้ ลูกค้าบอกแม่ง ได้ลาภเลยได้โชคเลย ฟลุกเลยได้โชค บอกว่าดีใจมาก กระบะผ่อน 2,900 ไม่น่าเชื่อ ก็เลยต้องมา เพราะว่ามาไกลหน่อยก็คุยกับลูกทั้งวันว่ามันต้องจริงเนาะ มันต้องจริงนะลูก อ๋อ มันจริงอยู่แล้ว เพราะว่าฝากเซ็นต่างจังหวัดมานะฮะ บอกกำมะหยี่สะอาดสะอาดนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าด้วยก็เอามาพึกเอามาพาดแล้ว นะครับทำอะไรด้วยตะแบนนวลบ้างเหอะนะฮะ เบาะกำมะหยี่สวยงามล้อขอบ 17 มีให้ 3,200 บาท ถูกกว่าไททันเมื่อเช้า 300ไอ้แพงกว่าไททันเมื่อเช้า 300 บาท ตายแล้วกระบะแม่งคันเมื่อเช้าลูกค้าดีใจมาก บอกเลยจะไม่ลืมเลย จะไม่ลืมพระคุณว่าที่ทำ 2,900 บาทให้กับประชาชนเลย ผมบอกเลยผมขายของไม่บาปนะฮะ ตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะครับ ไม่มีแอร์แบ็กไมล์ 170,000นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เจี๊ยบวิทยุก็ธานินนะครับ ไม่ใช่ธานินนะ วิทยุเดิมสมัยโบราณบอกรถมัน10 กว่าปีแล้วก็วิทยุมันก็ยังไม่มานะฮะ touch screen ยังไม่มา touch screen ยังไม่ลงตลาดนะครับ ก็เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ตัว E ไม่แบ็คนะครับ จัดไฟแนนซ์ที่ท่วมท้นอยู่แล้ว เราขายแค่ 169,000 บาท ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องมา ผมขายไม่ได้ ผมทำไม่ได้ติดแบ็คลิสต์ผมโง่มาก ผมไม่เก่ง เบาะกำมะหยี่เบาะผ้านะฮะไม่ต้องกำมะหยี่อ่ะเบาะผ้านะฮะสวยๆเดิมๆติดแบล็คลิสต์ผมเคลียร์ไม่ได้ทำไม่ได้ครับผมไม่เก่งผมโง่เรียนการศึกษาน้อยอะไรก็ว่าผมมาเหอะมันทำไม่ได้นะฮะ คือไม่ต้องเหตุผลอะไรอ่ะว่าตัวเองดีกว่าอย่าไปว่าคนอื่นนะฮะแนะนำเลยทุกวันนี้โตขึ้นนี่รู้ความจริงเลยห้ามนินทาคนอื่นห้ามว่าคนอื่นว่าตัวเองดีสุด มันจะได้จบที่เรานะฮะยังไม่ต้องไปอ้างนู่นอ้างนี่อ้างคนนู้นอ้างคนนี้โทษคนนู้นโทษคนนี้โทษตัวเองง่ายสุดว่าแมนด้วยผมว่าโทษตัวเองแม่งจบสุด ไม่ต้องไปโทษใครไม่ต้องไปอ้างว่าเฮ้ยทำไมติดแบ็คลิสต์คุณทำไมติดแบ็คลิสต์อะไรบอกสั้นๆเลยผมติดแบ็คลิสต์ผมขายไม่ได้ผมทำไม่ได้เงินอยากได้แต่ว่าไม่สามารถทำได้จริงอีกเรื่องสำคัญมากคือกับมิจฉาชีพนะฮะผมเซ็งมาก ตัวเนี้ยผมลงขาย 169,000 บาทนะฮะแต่มันเอาไปลงเพจมันเท่าไหร่รู้ป่ะ 95,000เนี่ยมันไปลง 95,000 พวกคุณพี่ที่แบบมารยาทดีไม่โลภ ไม่มีกิเลสก็หูผึ่งเนี่ยฮะจองไปเลยแม่งมันบอกเลยผมตามมันไปแล้ว ผมไปแจ้งความไว้แล้ว <coughs> มันต้องแจ้งความไว้หลายๆคนแล้วรวบทีเดียว มันลงไว้เลยจองขั้นต่ำ 5,000 บาทโอ้โหได้10 คนนะมึงเอ้ยอ้วนเลยล่ะหนังกลางแปลงเลยสัตว์ หนังกลางแปลงเลยถ้ามันได้ 5,000 5,000 5,000 10 คนนี่วันละ10 คนนี่บอกได้เลยคุณเอ้ยใครโดนก็ไปแจ้งความไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวมารวบรวมกันนะครับ เดี๋ยวมารวบรวมกันนะฮะก็กระทืบ ไอ้พวกนี้ต้องตัดแขนตัดขานะฮะถึงจะสะใจนะฮะแต่จริงๆก็ไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะฮะคือ เร็วๆเนี่ยเวรกรรมก็จะไปถึงมันเองนะฮะเพราะเดี๋ยวนี้แบบเวรกรรมติดตำรวจติดจรวดนะฮะแนะนำการจองก็ไม่ต้องจองนะฮะบอกว่าขอดูรถหน่อยวิดีโอคอลดูรถเปิดดูรถให้หน่อยถ้าเห็นรถก็จะจองเลย คือคุณต้องเข้าใจมโนภาพนะว่ารถมันไม่มี นะฮะ ถ้ามีคุณก็จอง